ได้ป้อมเลยแหละกัน มาใหม่ตุลิงอยากเจอจัง อยากเจอจังลิงเนี่ย จับ สวย รอสกิลสองก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไป เรียบร้อยเที่ยวโดน ปิกเกอร์ไปแล้วกัน มาดิ กดตีใส่เลยเนี่ย มอบ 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 สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นคิวกอดออฟเลนครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยืนเล่นปะทะกับวูข้องครับตาเนี่ย อาจจะเสียเปรียบมันอยู่นะ มันมีสกิลไฮโตนะ เท่ากับล่อชั่วครับ ค่อยเข่านะ ตุ้นกับไอเทมกับพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ตีให้ครบหาเทือก่อนนะครับ ค่อยกดสกิลสองนะ สแต็กนี่ครับ เห็นปะ สีเขียวๆนี่ครับ มันนับอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ครับ เก็บสแต็กล่อมันนะ เพื่อมันมาเอา เหมือนลิงมันจะมาเข้าเลนนะ เจอกันหน่อย เรียบร้อย สวยครับ จับแบบตึง ได้ป้อมเลยนะครับเนี่ย อันแรดบอมากัน อืม ปานมากันนะ ถอยเลยนะเอา
บ่ทันมาได้เนาะหำ
อืมอืม ได้ป้อมเลยแหละกัน ไปแล้วจ้า ขอฟาร์มดูดเลือดก่อนนะ ขอฟาร์มดูดเลือดก่อนแป๊บ เหมือนจะได้บนแล้วนะ ซอยนั่นดอก่อนครับ เปิดอันติตีแล้วกัน จับไว้หน่อย น่าจะไปทันนะ เหี้ยจัง กลางแตกวันเนี่ย อ่า เปิดเมนเข้าด้วย มาดิ จะได้บ่มีเหนื่อยครับเล่นยาก ล่อของมาอีกก่อนครับ น่าจะได้แล้วผมเนี่ย ลิงกับทีมเล่นตะพิดตะพื้ออยู่ ฟิกเกอร์งัดมาแล้ว โอ้โห เยอะจัด ปล่อยเลยนะบ่ไหว เขาไปซอยบ่ไหวครับ บับแดงขอแล้วกัน มาใหม่ตุลิงอยากเจอจัง อยากเจอจังลิงเนี่ย อืม อันตีคู่ดาวถือว่านานเอาเรื่องอยู่นะ ล่อคนขึ้นมากันครับ ขอไปเสียงลมด้วยนะครับ ผมอัดไก่พัดลมแล้วตอนนี้ มีไหมขึ้นมากันบ่น้อ นี่ฉลาดนะ เดินทางนะ เอานี่เลยกัน จับ มอบ <laughs> ตายแทงด้วย ได้ดาบเคียงสิแรงครับเฮา กลางโดน อู้แรงจังเที่ยวกันเลย สวย เกือบตาย ป้อมก่อนนะ จับ สวย รอสกิลสองก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไป เรียบร้อยเที่ยวโดน ปิกเกอร์ไปแล้วกัน มาดิ กดตีใส่เลยเนี่ย มอบ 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 อืม เอเลนดอร์โดนสโลคิวเลย โยก โยก โอ้ย ให้ขี้แตกในวันแรกอะตาย เดี๋ยวได้เนินละจังหน่อยเนี่ย เข้ามาดิ ชัดดาวเลยเลย หาเนินก่อนครับ หาเงินซื้อเนินก่อน ไหวอยู่ปะเนี่ย ไปใส่ ให้สองอะไหวบ่ นี่อะ มาเลย มาอีกเลย โอ้บ่ไหวอะเที่ยวฟรีอะ น้องกันช่วยพี่ด้วย อ่า บวกเลยไปได้เนี่ย หืม ขอดูดเลือดกับคลิปก่อนละกัน เดือดซะเหลือเกิน บ่ต้องกลับครับปลาไหล ดูดเลือดรัวๆ ของกันมันดีกว่า นี่อ่ะเจอกันลิง นี่อ่ะตีพี่ไปดิ น่าจะจบเลยนะครับไฟเนี่ย ไปกันตีตีแล้วกันเล่นดีจังตัวเนี้ย เล่นดีเหรอเล่นดีเหรอ ตายไปดิ โอ้แบบตึงโลกมันแบบแข็งอะครับ ประมาณนี้นะครับคิวกอดยืนเล่นนะชนะลิงนะครับผมฟันธงให้เลยยืนเล่น ถึงมันจะ หายโตมาวิบวับมากอะชนะได้นะหันเฮาเก็บสแต็กครบหาแล้วก็ค่อยกดสกิลสองนะครับชนะชัวร์เลยสเต็ปนี้ เพราะว่าสกิลหนึ่งเฮาก็มีโซโล่นะหันเฮาใส่โดน ประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ตัวใดผมเล่นช่ำผมเล่นดีผมก็จะเอาลงให้ดูนะครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน